โอเค จบ รับเรื่อง แต่ช่องกอฟอสุ่มจริงนะผมไม่หลอก ไปคุยกับแม่แกซะนี่ เนื้อ1 นาทีที่เหลือนะ เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ ยิงแม่งเลยยิงฟรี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  โอ้สวยจริง เพราะว่าถ้าเล่นทุกกิจกรรมเนี่ยนะครับแล้วแต่ต้อง จะต้องเรียกหาลองเรียกหาแม่ได้เลยนะครับแบบนี้ เฮ้ยผมยิงโดนแน่วะเมื่อกี้ เค ชนะสักทีสินะ
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100%ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ปุ่ม report ช่องนี้มันอยู่ไหน <laughs> ไม่ไหวละ นี่ดู step การลงเอ้ยนี่ใครเนี่ย มึงใครวะ เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเมาเกินแล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะพ่อหนุ่ม จับยัง flicker ไปแล้วว่า แล้วคือตัวโล่เนนไหนวะกูงงฝั่งมันมีอะไรเนี่ยฝั่งมันคือมีใครบ้างวะ ฝั่งมันมีใครบ้างวะไอ้เหี้ยทำไมดาบแปลกๆกูดู อ๋อโตโล่ เลนไหนอะ โตโล่ offlane แก๊ก roam What the fuck เอางี้โอเค จบ รับเรื่อง แต่ช่องกอฟอสุ่มจริงนะผมไม่หลอก ไปคุยกับแม่แกซะนี่ เนื้อ1 นาทีที่เหลือนะผม ยิงแม่งเลย เฮ้ยแข็ง เกือบกดแข็งละ ของพี่อะไรเอามาเฮ้ยอย่านอนแล้วบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูนะไซซีหรือว่าน้องพีนะครับผม ฝันดี เดี๋ยวเราเจอกันในฝันนะ
君のと
บิด <laughs> บิดหมดไม่สน เพื่อนป่าบไปนะ เดี๋ยวเราเจอกันในฝันนะ
君の虜になったキラカリと。
ขอป้อมแล้วกันนะครับพี่ แต่เนี่ยมันเหมือนได้เปรียบแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแพ้อีกทุกคนใช่ปะ อย่าทำผมอย่าทำน้องผม อย่าทำน้องผมเฮ้ยมันโดนได้ไงวะน่ะ ไอ้โอ้ดีแล้วไม่ยังมีมันสมาด้วย สะดุ้งตื่น ใครบอกผมกากอะไรวะงง ไม่ได้มันมีจับเพื่อนจริงมันมีจับมันมีจับอย่าไปแหลมเปี้ยว โอ้ชีตมันจะจับมันจะ flicker จับมันจะ flicker จับมันจะ flicker จับมันจะ เอาอย่างนี้ก็คุยกับแม่กันเลยดิไปคุยกับล่าม่วงซะอุ้ยมีแข่งไม่บอกมีแข่งไม่บอก ไปคุยกับแม่ดูเร็วมันลาดผมโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กำลังจะคิดอยู่ว่าผมเมื่อกี้จริงๆผมคิดแล้วผมจะกดแข่งนะแต่ว่าผมคำนวณ damage นะครับคือเวลา ดามป้อมเนี่ย ลูกกระสุนปืนจากป้อมมาใส่ตัวเราอ่ะมันจะมีเลข damage บอกนะผมว่าจะเสียเท่าไหร่นะแล้วผมก็คำนวณกับเปอร์เซ็นต์เลือดนะเมื่อกี้ผมกดอย่างนี้ขึ้นมาทีนึง นะครับแล้วผมก็เห็นเลือดตัวเองนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบเฮ้ย ไม่ต้องกดดีกว่าเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลือปิ๊บนึงพอดี จริงๆก็เป็นการคำนวณที่แบบว่าคิดมาดีแล้วนะครับผมจริงๆหาโมอีกพูดจริงก็หาโมเบื่อว่ะ คำนวณอย่างดีสะดุ้งตื่น นอนไม่หลับแน่เลยนอนหลับก็ผมจะไปเจอผมในฝันนะจุ๊บๆ เดี๋ยวไปหาทรายซีแถวแถวลานอาบน้ำ ให้ทรายซีเก็บสบู่ให้ช่วงโมไม่ได้โม้ผมพูดจริง ผมคำนวณมาแล้วดิ <coughs> คือผมนี่เสียงผมแหบเพราะว่าผมไม่สบายนะผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่สบายจริง เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ ยิงมากเลยยิงฟรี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  โอ้สวยจริง ช่วงเกมโมสไตล์10 เมตร <laughs> อะไรผมโกงผมเก่งก็มาว่าผมโม้เบื่อว่ะ ผมคำนวณมาแล้วดิ เอาไงเอาไง ขอปั๊มหน่อยขอปั๊มหน่อยปั๊ม stack หน่อยปั๊ม stack หน่อย อุ๊ย อีดอก โอ้ โห คือ flicker ก็มีอ่ะทำไมไม่กดวะ ไอ้เชี่ย แปลกๆแล้วไอ้เชี่ยแปลกๆแล้ว sup ตาย ใคร sup อะ ผมไม่ได้เล่น support โอ้ เดี๋ยว อาทิตย์เนี่ยผมจะเปลี่ยนจาก ช่วงอะไรหมูอะหมูปกติเป็นแบบพวกแบบมีมันติดหน่อยมีมันติดหน่อยจะได้กินง่ายๆรีวิวกิจแต่ไม่สุ่มเอาเป็นการบอกเฉยๆว่ากิจกรรมเนี่ยทำยังไงอะไรบ้างส่วน part ของการเสียตังค์เนี่ยเป็นของคนดูนี่เป็นการแบ่งงานกันไงแบ่งงานกันไงแบบคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะกิจกรรมนี้เล่นยังไงนะคุณดูก็ไปสุ่มนะครับราคาเนี่ยก็ตามนี้นะทุกคนคนดูบอกโอเครับเรื่องครับจะได้เตรียมตังค์ถูกจบ ดี สายฟรีต้องดู เพราะว่าถ้าเล่นทุกกิจกรรมเนี่ยนะครับน่าจะต้อง จะต้องเรียกหาลองเรียกหาแม่ได้เลยนะครับแบบนี้ ก็ผมยิงโดนได้ไงวะเมื่อกี้ เค ชนะสักทีสินะ ชนะสักทีสินะ ให้มันชนะบ้างเถอะ เพราะว่าแพ้มันหลายเกม หลายเกม แล้ว ใครก็รู้ว่าทำไงคนดูอยากรู้ว่า tenmaze เสียเท่าไหร่ <laughs> ไม่คนดูอยากรู้ว่าเสียเท่าไหร่ไม่มีคำว่า tenmaze ในนั้นนะผม แม่ง แต่ทุกคนก็ได้รู้นะครับอย่างแรกเนี่ยรู้ว่ากิจกรรมทำไงอย่างที่สอง skin เป็นยังไงนะผมสองอย่างนี้ถามว่าเพียงพอไหม เพียงพอผม เพราะวันไหนใจได้เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง ที่สามจะได้เหรียญเงิน carry โอเคยอมรับได้ จะฝืนลุกยืนให้ไหวเจ็บคอมากเลย <coughs> spoil แฝดแกล้งเป็นคนเดียวกัน โหเขา spoil กันแบบ EP 1ถึง EP 13 เลยวะ ผมก็คิดอยู่นะว่าผมอ่ะจะทำแบบว่าช่องรีวิว spoil หนังดีไหมนะทุกคน ให้ไวให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลยกดให้หมดกดให้หมดเลยนี่กดให้หมดเลยเข้ามา